สวัสดีจ้า ผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้เนาะจ้ะ ก็มาเจอกับแม่หนึ่งอีกแล้วเนาะจ้ะ ก็มื้อนี้เนาะจ้ะ แม่หนึ่งมีเรื่องอยากจะมาพูดคุยให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้ฟังกันอีกแล้วเนาะจ้ะ ก็มาอัปเดต ถือว่าเป็นการอัปเดตชีวิตของแม่หนึ่ง ถ้าเพื่อนๆ FC ติดตามอยู่เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็แม่หนึ่งก็อยากจะบอกว่า ก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่ง นั่นก็คือ แม่หนึ่งหมายถึงว่า จิตใจเนาะจ้ะ จิตใจหรือว่าที่อยู่ก็อยู่ในระดับหนึ่งเนาะจ้ะ มีความคืบหน้าอยู่ในระดับหนึ่งเนาะจ้ะ แต่มันก็มีเรื่องที่แม่หนึ่ง มันก็มีเรื่องเข้ามาที่ทำให้แม่หนึ่งรู้สึกบ่สบายใจเนาะจ้ะ อย่างมากเลยตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็คือมันมีหน่วยงานรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะจ้ะ หลังจากที่แม่หนึ่งแยกทางกันกับสามี ก็คือว่ามื้อนั้นเนาะจ้ะ ที่มันเกิดเรื่องนั้น แม่หนึ่งไปอยู่ศูนย์พักพิงของ เขาเรียกว่าศูนย์ฉุกเฉินสำหรับแม่ญิง สำหรับผู้หญิงนะจ๊ะ และเด็ก แม่หนึ่งไปอยู่นั่นเนาะจ๊ะ หลังจากที่เกิดเรื่อง ก็คือเพื่อความปลอดภัยของแม่หนึ่งและก็ลูกๆ เนาะจ๊ะ บัดทีนี้มันก็มีหน่วยงาน เพราะว่าแม่หนึ่งมีลูกเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่นี่เนาะจ๊ะ อยู่อเมริกา เขาก็สิมีหน่วยงาน หมายถึงหน่วยงานที่แม่หนึ่งไปอยู่นำ ก็คือที่พักฉุกเฉินสำหรับผู้หญิงเนาะจ๊ะ ของรัฐที่รัฐมีจัดไว้ให้เนาะจ๊ะ เขาก็รับเรื่องเฮาเนาะจ๊ะ เขาก็มีข้อมูลต่างๆ เรื่องของเฮาเนาะ ก่อนที่เฮาสิเข้าไปอยู่ ก่อนที่เขาสิรับเฮาไปอยู่ เขาก็ต้องสอบถามข้อมูลอิหยัง มีข้อมูลของเฮาต่างๆ เนาะจ๊ะเนาะ หลังจากนั้นก็แม่หนึ่งก็กลับออกมาเนาะจ๊ะ ก็เรียกว่าขอออกมาก่อนเวลาเนาะจ๊ะ แม่หนึ่งก็ขอออกมา แม่หนึ่งบ่ได้อยู่ดนเนาะ บัดทีนี้มันก็มีหน่วยงาน ก่อนที่แม่หนึ่งสิย้ายออกไปอยู่ห้องที่แม่หนึ่ง ที่เพื่อนๆ เห็นนะ ที่แม่หนึ่งถ่ายทำวิดีโอนั่นจ้ะ ก็มีหน่วยงานที่เขาเรียกว่า หน่วยงานปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชน เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะจ้ะ มื้อนั้นก็ มื้อที่แม่หนึ่งย้ายเนาะจ้ะ เรียกว่าเอาของออกมาจากบ้านอีก เพราะว่าตอนนั้นสามีแม่หนึ่งบ่ได้อยู่บ้านเนาะจ้ะ กะหลังจากที่เก็บของ เก็บของหยังเนาะจ้ะ เก็บของที่จะย้ายออกมา กะลูกสาวอยู่โรงเรียนจ้ะ ส่งเมสเสจมาหาแม่หนึ่งแบบตกอกตกใจเลยแหละ แม่ เพิ่นว่าหน่วยงานของรัฐปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนน่ะ มาสัมภาษณ์มาหาหนูกับอ้ายฮอดโรงเรียนพี้น่ะ เพิ่นว่า เพราะว่าลูกสาวแม่หนึ่งนะคะ พี่โซอี้กับพี่พายุเนาะจ้ะ ลูกชายอยู่โรงเรียนเดียวกันจ้ะ มัธยมต้น แม่หนูกลัว เพิ่นก็ว่าเนาะ ก็ส่งเมสเสจมา บัดหานี้เขามาสัมภาษณ์หนูแม่เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ ว่าซั่น แม่หนึ่งตอนนั้นแม่หนึ่งก็บ่รู้ว่าเขาได้ข้อมูลมาจั่งใด และเขาสัมภาษณ์อีหยัง ลูกสาวกับลูกชายอีหยังแน่ แต่แม่หนึ่งก็เก็บของอยู่ ตอนนี้จะออกมาแล้ว จะออกมาที่พักที่แม่หนึ่งได้ ที่ลูกสาวเนาะจะได้จัดหาเตรียมไว้ให้เนาะจ้ะ กะหลังจากที่สัมภาษณ์สาวเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ลูกสาวเพิ่นก็รีบส่งเมสเสจ แม่ บัดนี้เขาบอกว่าเขาจะไปสัมภาษณ์พี่พายุต่อแม่ ว่าซั่น เขาสัมภาษณ์หนูเรียบร้อยแล้วแม่ เพิ่นก็ส่งเมสเสจ รีบส่งเมสเสจมาหาแม่เนาะ แม่ก็ตอนนั้นก็ยังคิดอยู่ว่าก็ตกใจกับลูกสาว เพราะว่าลูกสาวเป็นคนมารับแม่หนึ่ง มันก็ว่ามาเก็บของช่วยแม่หนึ่งนะจ๊ะ ก็มาช่วยเก็บของออกจากบ้านเนาะจ้ะเนาะ ตอนนั้นก็พากันคิดแล้วก็ตกใจ วิตกกังวลอยู่กับลูกสาวว่าเขามานี่ เพราะว่าถ้าไผอยู่สหรัฐอเมริกา ถ้ารู้ว่าหน่วยงานรัฐเนาะจ้ะ หน่วยงานรัฐปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนนี่ ถ้าเขามาเกี่ยวข้องนั่น คือมันบ่ได้แม่นเรื่องธรรมดาแล้วเนาะจ้ะ ก็สิรู้กันดี ก็ตกใจ บัดทีนี้เนาะ ก็ไปสัมภาษณ์ลูก แม่หนึ่งก็พอดีย้ายของออกมาจากบ้าน แล้วก็ไปถึงที่อยู่ใหม่พอดีเนาะจ้ะ ก็เขาก็โทรมาหาเลย แม่หนึ่งก็บ่รู้ว่าสัมภาษณ์ลูกชายกับลูกสาวโดนส่ำใด แล้วก็จักเขาสัมภาษณ์อีหยัง เฮาก็บ่รู้ เพราะว่าตอนนั้นคือลูกอยู่โรงเรียน และแม่หนึ่งกำลังย้ายของออกมาเนาะจ้ะ เพิ่นก็โทรเข้ามาเบอร์ลูกสาว เบอร์ลูกสาวคนโตของแม่หนึ่ง หน่วยงานนั่น ตามจริงเขาโทรมาหาแม่หนึ่ง แต่ว่าแม่หนึ่งยุ่งอยู่ แม่หนึ่งก็บ่ได้รับ เพราะว่ามันเป็นเบอร์แปลก แม่หนึ่งก็สิบ่ค่อยรับ เพราะว่าสแกมมันเยอะเนาะจ้ะ บัดนี้เขาก็โทรเข้าหาลูกสาวคนโต ลูกสาวคนโตแล้วรับ แม่ เขาโทรมาหาแม่ ตอนนี้เขาบอกว่า เขาถามที่อยู่ด้วยว่าแม่ไปอยู่ไหน เพราะว่าเขาสิออกมาหาแม่ แล้วเขาอยากสัมภาษณ์ แล้วก็อยากเจอแม่ ณ ตอนนี้ ข้อยได้บอกที่อยู่เขาไปแล้วเด้อแม่ ว่าซั่นลูกสาว เดี๋ยวเขาจะมาหาเฮาอีกจักหน่อยนี่ พอดีแม่หนึ่งก็ เขาสิมา เขาสิว่าจั่งใดก็ต้องฟังเขาก่อน แม่หนึ่งก็ว่าจั่งซี้นะ กับลูกสาว ก็แม่หนึ่งไปถึงที่อยู่เนาะจ้ะ ที่อยู่ใหม่นะ ได้ประมาณ 5 นาทีจ้ะ ไปถึงปุ๊บ 5 นาที กำลังขนของออก หน่วยงานเขาก็มา เขาก็โชว์เนาะว่านี่คือหน่วยงานปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชน เขาก็โชว์ พวกคุณก็ได้ที่อยู่ใหม่เร็วนี่ เราก็ถามเนาะ นี่ก็เพิ่งออกมาจากโรงเรียนของลูกๆของคุณ บ่รู้ว่าคุณรู้หรือเปล่า นี่ก็ว่ารู้อยู่ เพราะว่าลูกสาวก็ตกใจ แล้วก็ส่งข้อความมาหาแม่หนึ่งกับพี่สาวคนโตอยู่ ก็ตกใจ แม่หนึ่งก็แบบพยายามเฮ็ดหน้าปกตินะจ๊ะ เพราะว่าแม่หนึ่งก็ยังบอกบ่ถืกว่าเขามาในเขตของแม่หนึ่งได้จั่งใดเนาะจ๊ะ ทีนี้ลูกสาวก็เลยถามว่า ลูกสาวคนโตก็เลยถามว่า บ่รู้ว่าคุณรู้เรื่องนี้ได้จั่งใดเนาะจ๊ะ ลาวก็เลยว่า เคสทุกเคส ถ้าผู้หญิงเนาะจ๊ะ ถ้าผู้หญิงขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน และไปอยู่บ้านพักพิงฉุกเฉินของแม่ญิงนะ เขาสิส่งข้อมูลต่อ และก็ถ้ามีเด็กด้วย ถ้ามีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเด็กเป็นพยานจั่งซี้ เขาสิส่งหน่วยงานเด็กและเยาวชนนี่ สิได้รับข้อมูลจากบ้านพักพิงนั้นโดยตรงเลย เขาบอก เพราะว่าทั้งสองฝ่ายทำงานให้รัฐบาล แม่หนึ่งกับลูกก็ ทีนี้แกก็เลยถาม ขอถามแหน่ บ่เยอะ แกว่าก็บ่ต้องตกใจเนาะ แกก็ถามแม่หนึ่ง ก็สัมภาษณ์แม่หนึ่งว่ามันเกิดอิหยังขึ้นในมื้อนั้น และเป็นอิหยัง เป็นอิหยังเนาะ ก็คำถาม เพิ่นถามแม่หนึ่งก็ตอบ ตอบ ตอบ ตอบไปเนาะ ว่าเกิดอิหยังขึ้น ว่าเป็นจั่งซี้ จั่งซั้นจั่งซี้ แกก็โอเคเนาะ บัดทีนี้แกก็ถามว่า คุณต้องการความช่วยเหลืออิหยังหรือเปล่า ต้องการที่นอนหรือเปล่าเนาะ มื้อนั้น เพราะว่าแม่หนึ่งเข้ามาก็โล่งแบบแปนเติดเลย ห้องบ่ได้มีอิหยังจ้ะ แม่หนึ่งก็ว่าต้องการ กับลูกสาว ต้องการจ้ะ ต้องการ อย่างน้อยก็ได้ที่นอนนอนเนาะ ตอนนั้นแม่หนึ่งก็ได้บอกเพิ่นไป แล้วเราก็เขียนลงไปเนาะ เขาก็เขียนข้อมูลลงไป หลังจากที่ถามแม่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ทีนี้แกก็บอกว่าก็บ่ต้องตกใจ เพราะว่าเคสของคุณมันมีเด็กเข้ามาเป็นพยาน และมันมีเด็กอยู่ในเหตุการณ์ หน่วยงานของเฮาเลยได้รับข้อมูลมา มันก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานของเฮาที่จะต้องเข้ามารับผิดชอบ เพราะว่าเพื่อ แน่ใจ เพื่อให้ความแน่ใจว่าเด็กๆสิได้รับความปลอดภัย และก็เด็กๆสิได้รับความช่วยเหลือเนาะ พี่คนนั้นเพิ่นก็บอกมาจั่งซี้ แม่หนึ่งก็ถามเพิ่น เพิ่นก็ถามอีกว่าต้องการความช่วยเหลืออิหยัง กะมันสิมีข้อมูลอยู่ตรงนี้ ให้ไป เขาเรียกว่าไป put application หรือว่าสมัคร ลงทะเบียนเนาะจ้ะเนาะ ลงทะเบียน เขาก็บอกว่า แต่สำหรับที่นอนแอร์และที่นอนหยังนี่ เดี๋ยวทางหน่วยงานสิประสานงาน เพิ่นว่า แต่บ่รู้ว่าสิได้ตอนใด เพิ่นก็ยังเว้าอยู่ และทางหน่วยงานของเฮาก็สิออกมาเยี่ยมดูเจ้ากับลูกๆอีกอยู่เป็นระยะ ลาวว่า แต่ลาวก็บอกบ่ได้ว่าช่วงเวลาใดตอนใด แต่สิมาเยี่ยมดูเด็กๆ แล้วก็คุณเป็นระยะ เพราะว่าอยากให้แน่ใจว่าโตแม่หนึ่งนี่นะจ๊ะ สามารถดูแลลูกๆได้บ่ ที่พักนี่มีแยกเป็นสัดส่วนบ่ ห้องนอนนะจ๊ะ มีแยกเป็นสัดส่วนบ่ นั่นก็คือแม่หนึ่งก็มีลูกชายนะจ๊ะผู้หนึ่ง หมายถึงว่ามีห้องให้ลูกชายบ่ แยกกันเป็นสัดเป็นส่วนบ่ จั่งซี้นะจ๊ะ หมายถึงความเป็นอยู่ของเฮา เขาก็สิประมาณว่าเฮานี่สามารถดูแลลูกๆได้ดีบ่เนาะ จั่งซี้นะจ๊ะ เพราะว่าถ้าหน่วยงานของรัฐ หน่วยงานนี้ได้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนี่ เขาก็สิตามเฮาอยู่สักระยะหนึ่ง เหมือนเขาสิมาตรวจสอบเวลาใดก็ได้ เขาสิมาเคาะประตูเวลาใดก็ได้ ที่เขาอยากมาตรวจสอบเนาะจ้ะ มันก็เฮ็ดให้แม่หนึ่งกลุ้มใจอยู่หลายจ้ะ เพราะว่าอย่างที่แม่หนึ่งได้บอก แม่หนึ่งก็ได้อยู่ห้องบ่ใหญ่เนาะจ้ะ ห้องบ่ใหญ่ และมันก็ และนั่นที่ที่แม่หนึ่งเช่าน่ะ มันก็เป็นห้องโถงใหญ่เนาะ ถ้าแม่นไผตามแม่หนึ่งอยู่ก็นั่นแหละจ้ะ ห้องโถง ห้องใหญ่กว้างอยู่จ้ะ แต่ว่าตอนนี้ เอาตอนนี้เนาะจ้ะ เอาตรงๆ ตอนนี้ลูกชายก็นอนอยู่ห้องเดียวกันกับแม่หนึ่ง แล้วก็ลูกสาวเนาะ กะเนาะจ้ะ นำกัน แล้วก็มันก็มีห้องน้ำเนาะจ้ะ ห้องน้ำน้อยห้องหนึ่ง แล้วก็มีห้องครัวน้อยห้องหนึ่ง แล้วก็มีอีกห้องน้อยหนึ่งนะจ๊ะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เป็นห้องกินข้าวนะจ๊ะ เนาะ ทีนี้แม่หนึ่งก็ยังคิดหนักอยู่ว่าสิเอาจั่งใดดีเนาะจ้ะ กับเรื่องนี้ ว่าแม่หนึ่งก็หนักใจ ทำให้หนักใจอยู่คือกันว่า เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นได้บอกไว้เนาะจ้ะว่าเพิ่นสิเข้ามาตรวจเป็นระยะ ความเป็นอยู่แม่หนึ่งก็ทำให้แม่หนึ่งหนักใจอยู่บ่ใช่น้อยว่าแม่หนึ่งสิทำจั่งใดดี แยกห้องจั่งใดดีกับลูกชายเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอยู่นี่เด้อจ้ะ อยู่นี่เขาสิแยกเป็นสัดเป็นส่วนเนาะจ้ะ มันแม่นอยู่ ถ้าเฮาอยู่บ้านเฮาเอง หรือว่าหยัง เฮาบ่ได้มีเรื่อง บ่ได้มีคดี หรือว่าเรื่องอิหยังเกิดขึ้นจั่งซี้ บ้านเฮาหลังน้อยนี่เฮาก็สามารถลูกผู้ชายแม่ญิง หรือว่าพ่อแม่หยังนอนนำกันได้เนาะจ้ะ มันก็บ่ได้มีหน่วยงานอิหยังมาตรวจสอบ บ่ได้มีแม่นไผมาว่าให้เฮา บ่ได้มีแม่นไผมาวุ่นวายกับเฮา แต่ในของแม่หนึ่งนี่คือว่า มันเป็นเคสนะจ๊ะ มันเป็นเคสขึ้นมาแล้ว หน่วยงานของรัฐเขามาตรวจสอบแล้ว แม่หนึ่งก็ต้องทำให้ได้อย่างแบบที่เขาต้องการ นอกจากตรงนี้ก็เฮ็ดให้แม่หนึ่งคิด แล้วก็พูดคุยกับลูกสาวอยู่ว่าสิเอาจั่งใดดี หรือว่าแม่หนึ่งสิผ่านอยู่บ่ การตรวจสอบนี่แม่หนึ่งสิผ่านอยู่บ่ หรือว่าแม่หนึ่งจะต้องหาที่อยู่ใหม่ที่มันมีห้องจักสองห้องแหละ ให้ลูกชายห้องหนึ่ง สำหรับแม่หนึ่งกับลูกสาวก็คือนอนนำกันได้จั่งซี้นะจ๊ะ แม่หนึ่งก็ยังคิดหนักอยู่ตอนนี้เนาะจ้ะ ก็บ่รู้ว่าสิเอาจั่งใดต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้เนาะ แม่หนึ่งก็เบิ่ง ก็เบิ่งแล้วก็คิดอยู่จ้ะ จั่งใดก็มื้อนี้ก็แม่หนึ่งก็ขอลาไปแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่หนึ่งแหน่เด้อจ้ะ แม่หนึ่งอาจสิตอบช้าแหน่เนาะจ้ะ เพราะว่าอิหยังมันก็โอเคอยู่ แต่ว่ามันก็มีหลายเรื่องเข้ามาจ้ะ เพราะว่าของในกรณีของแม่หนึ่งมัน เขาเรียกว่ามันเป็นเคส มันเป็นเรื่องเนาะจ้ะ มันเป็นเรื่อง แต่ว่าแม่หนึ่งก็บอกบ่ได้อีหลีเด้อจ้ะ ตอนนี้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นนำมื้อนั้น แม่หนึ่งยังบ่สามารถบอกรายละเอียดใดๆได้เด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้จั่งใดก็แม่หนึ่งก็ขอลาไปแค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้า